โอเคครับท่านผู้ชมครับโอเคครับวันนี้นะครับก็อยู่กับ nicenathapong กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นประมาณเดือนกันยาแล้วนะครับผมจำได้ว่าเมื่อประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะผมได้ทำการ ทำคลิปรีวิวห้องไปนะผมซึ่ง มิถุนากรกฎาสิงหากันยา4 เดือนห้องเราเปลี่ยนไปโคตรเยอะเลยนะแม่งดูดิ โอ้โหนี่ ตอนเมื่อก่อนคอมอยู่ตรงนั้นใช่ปะแล้วก็ตอนนี้ย้ายคอมมา มันจะเป็น step ครับตอนนั้นผมย้ายคอมอยู่ตอนนี้คอมอยู่ตรงนั้น แล้วก็ย้ายมาอีกทีไอ้เหี้ยโฟกัสไอ้ซัดโอเคแต่ตอนนั้นคอมอยู่ตรงนู้นเราก็ย้ายมาตรงฝั่งนี้แล้วพอเพิ่งย้ายมาไม่กี่วันก่อนก็คือย้ายมาฝั่งนี้ เพราะว่าสั่งไอ้นี่มาขาตั้งจอเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังมา เรามาดูกันว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผม ก็ นั่นแหละไอ้ขาตั้งจอที่ผมพูดถึงนะ ก็ย้ายเตียงมาฝั่งนี้นะเพราะว่าเมื่อก่อนเตียงผมก็อยู่ตรงนี้นะตั้งแต่สมัยที่ย้ายเข้ามาแล้วนั่งในนอนในห้องเนี้ยก็เตียงก็อยู่ตรงนี้แหละแต่คือย้ายไปย้ายมานะผมสุดท้ายก็โอเคเอาไว้ที่เดิมนะครับผมเพราะว่า น่าจะดีแล้วล่ะแล้วก็อันนี้เป็นตอนกลางวันนะผมคราวนู้นเราอัดตอนกลางวันกลางคืนประมาณ 6 โมงเย็นนะก็เลยไม่มีแสงนะครับตอนนี้ก็พยายามเพิ่มแสงให้แล้วนะครับผม โอเคนะ ก็นั่นแหละครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะแต่ผมก็รู้สึกว่าของตรงนี้มันก็มากขึ้นอยู่ไประดับหนึ่งเลยนะผมก็ตอนนั้นน่าจะสิ่งที่มากขึ้นเพิ่มน่าจะเพิ่มมาก็จะเป็นน่าจะเป็นไอ้นี่นะครับผมแล้วก็ นั่นหรือเปล่าแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะผมก็คือผมเปลี่ยนเมาส์ใหม่แล้วก็ซื้อหูฟังใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็มี ไอ้นี่ด้วยนะผมก็คือ Galaxy Buds นะครับผมไม่ใช่บัตรพาสนะเป็นบัตรธรรมดานะผมมันได้มาตอน99อะไรวะ Lazada 99อะนะก็นั่นแหละประมาณจาก 4,000 นะครับเหลือประมาณ 1,900 นะครับผมก็สอยมาชาชิงมาเลยนะครับผมแล้วก็โอเคเมื่อก่อนเราไม่ได้เปิดเอ๊ะหรือเราเปิดว่าตอนนั้น น่าจะวางคอมไว้ใต้นี้นะครับผมก็ตอนนี้คืออยาก ผมว่าในอนาคตอะมีแผนจะใส่ชุดน้ำในคอมเว้ยก็เลย คือถ้าใส่ชุดน้ำเนี่ยก็น่าจะลองเอาวันนี้ไว้ก่อนนะครับตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะเผื่อใส่ชุดน้ำเราก็จะได้เห็นชุดน้ำแบบเท่ๆนะครับผมมันก็จะติดแล้วก็เชื่อมตรงนี้นะแต่คือเอาจริงๆคือยังไม่มีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมศึกษาแล้วก็รอเก็บตังค์อีกนิดนึงนะครับผม โอเค แล้วก็จะบอกตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะผมตรงนี้ก็จะเริ่มมีพวกหนังสือเรียนแล้วก็สมุดมาแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะครับ มีนี่เมาส์ที่เปลี่ยนไปนะครับผมส่วนคีย์บอร์ดอันเดิมอยู่นะครับแต่ก็มันก็เริ่มรวนแล้วแหละปุ่มอะไรก็เริ่มกดไม่ติดแล้วนะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ นั่นแหละถ้าผมคิดว่าถ้าซื้อใหม่ก็คงซื้ออันมันดีไปเลยนะอย่างเช่น Logitech หรือ Corsair อะไรเงี้ยนะ โอเคนี่ก็คือจอที่ผมพูดถึงที่มันลอยได้นะผม คือเห็นฝรั่งเห็นหลายคนก็ทำกันเนาะที่เอาไอ้แถบไฟสวยๆมาติดตรงเนี่ยตรงขอบเนี่ย แล้วก็ข้างหลังมันจะสวยมากเลยนะแต่ผมคือแบบ เดี๋ยวจะทำก็น่าจะคืนนี้หรือมั้งถ้ามีเวลาก็จะทำนะผมเอาไปติดข้างหลังนะจะเท่มากเลยนะผม แล้วก็ตอนนี้ก็ทำทีมอยู่นะครับทำทีม Minecraft อยู่นะครับผมนั่นแหละ ก็จริงๆก็ทำตอนนี้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ช่วยงานทีมอะไรทุกอย่างนะครับผมก็ตอนนี้คนเขาก็ทำงานกันอยู่ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนนี้ผมก็ไม่ได้ช่วยงานเท่าไหร่ว่างานแม่งก็เยอะงานตัวเองเนี่ยเยอะมาก ก็รู้สึก ช่างแม่งอะครับผมแล้วก็นี่คือจอ Dell นะครับผมเมื่อก่อนมันจะมีขาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก็จะมีขาตรงนี้ตอนนี้ผมเอาขึ้นมาแล้วนะผมก็ใหม่ก็คือไม่เชิงเอาขึ้นมาหรอกสั่งไอ้นี่มาประมาณ800 บาทนะครับแล้วก็ มันด้วยความที่จอ Dell ฝั่งเนี้ยมันไม่มีไอตัวไม่มีตัวน็อตยึดกับไอเนี้ยมันไม่มีรูให้ยึดกับไอ้เหี้ยนี่เข้าไปอ่ะผมก็เลยสั่งไอ้นี่มาเพิ่มอีกนะครับเป็น ไอเนี้ย นั่นแหละครับเอามายึดให้มันเข้ากันอีกประมาณ400นะครับรวมงบที่เสียไปประมาณ1,000 กว่าบาทนะสำหรับการทำให้จอลอยได้นะครับผมแต่ผมว่ามันคุ้มค่ามากนะเว้ยเพราะว่าสมมตินะถ้าเราจะลากเมาส์ไปมาเนี่ยถ้ามีจอเนี่ยขามันจะใหญ่มากเลยแล้วมันก็จะแบบไปเกี่ยวเมาส์อะแต่นี่คือแบบ สบายแล้วอะแล้วก็แบบมันโล่งมากเลยเหมาะโล่งพอที่จะแบบ ขยับไอ้นี่ไปแล้วก็ทำการบ้านตรงนี้ได้เลยนะเมื่อก่อนเราต้องทำตรงโน้นใช่ไหม แต่อันนี้เราสามารถทำตรงนี้ได้เลยทำบนโต๊ะตรงนี้ได้เลยเว้ยนั่นแหละคือมันดีมาก คือมันดีนะ ผมก็สงสัยทำไมตัวเองไม่ใช้เลนส์วายถ่ายวะแม่ง ภาพแม่ง ชิบหายละมันประหยัดกล้องหน้าเลยโอ้สวัสดีครับผม nicenathapong เองนะครับผม สลับกล้องหน้าด้วยเดี๋ยววะ กลับไปกล้องเดิมไอ้เหี้ยสิวโคตรเยอะเลยควยเอ้ย นั่นแหละนะ เตียงก็ย้ายมานะครับผมว่ามีอะไรอีกว่าวะมีกระเป๋านะคือต้องไปเรียนแล้วก็นู่นมีกระเป๋านะ แล้วก็มีอะไรวะมัน ผมก็อันนี้คือของที่สั่งมานะครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขาจอต่างๆนะผมก็ย้อยบนนี้นะครับผม อ๋อ แล้วก็ มันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีห้องมีอัปเดตอะไรอีกก็น่าจะทำคลิปออกมานะผม คือ ผมว่าคือผมคิดไงว่าที่ทำคลิปวันนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมากพอที่จะเราจะอัปเดตแล้วนะครับผมคืออยากอัปเดตจริงๆนะ คือมันแบบมันเป็นการ evolution ห้องตัวเองไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละครับคลิปนี้มันไม่ได้ยาวเหมือน10 นาทีเหมือนคลิปที่แล้วอะไม่รู้บ่นอะไรไปเยอะแยะนะผม เอ้ยเมื่อก่อนไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเรามีอีนี่หรือยังนะก็คือนาฬิกามีแบรนด์นะมันไม่โฟกัสไอ้สัส นะครับก็ตู้เสื้อผ้านะครับผม ไม่มีอะไร แล้วก็ถังขยะแล้วก็โต๊ะนะแล้วก็อันนี้เอาไว้ชาร์จไฟ โทรศัพท์นะแล้วก็นี่ Galaxy Buds นะครับ กระเป๋าตังค์ที่แทบไม่มีเงินเลยแล้วก็กล่องโทรศัพท์เครื่องเก่า นะตอนนั้นจำได้ว่าไอ้นี่ตอนนั้นอ่ะมันจอแตกร้าวใช่ไหมตอนนี้ผมเอาไปซ่อมมาแล้วตอนแล้วก็ให้ยายใช้อยู่ข้างล่างนะ แล้วก็มีอะไรอีกปะวะ ไม่ใช่ตอนนั้นเรายังใช้ไมค์แบบไอ้นี่อยู่นะครับไมค์แบบ ไหนวะ ไอ้นี่ใช่ไหมอยู่แถวนี้แหละ นั่นไงนั่นเห็นนั่นไหมนั่นไอ้นั่นไอ้นั่นนั่นแหละใช่มันเป็นไมค์แบบเนี้ยนั่นแหละแต่ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนนะผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แทนนะครับคือ เสียงมันจะดีกว่ามากเลยนะแต่ก็ยังไม่สะใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดีดีดีเลยแต่ ในอนาคตก็ต้องซื้อใหม่นะครับผมไม่รู้ดิก็ มันเหมือน ขายคนก็บอกหลายคนก็บอกจะฟุ่มเฟือยทำไมนะผมก็ใช้เงินฟุ่มเฟือยเนาะแม่งไม่ได้สาระอะไรเลยไมค์ก็ใช้ได้เหมือนกันหมด คือผมอยากจะบอกว่าก็ความสุขกูอะทำไมอะไอ้เหี้ย เงิน มันดีอย่างหนึ่งคือมันสร้างความสุขได้เว้ยในบางเรื่องนะเว้ยแต่มันก็ไม่ใช่ซื้อทุกอย่างอะแต่มันก็สร้างความสุขให้เราเองได้อะชีวิตเราอยู่เพื่อมีความสุขเว้ยแล้วเราก็ต้องตอบสนอง ปัญหาหรือความสุขกับตัวเองมานะครับเพื่อชีวิตเราจะได้มีความสุขนะครับผม เฉียบปะเฉียบดิ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมไว้คราวหน้านะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกก็จะมาอัปเดตให้กันนะ ไม่รู้พูดคล่องขึ้นเปล่านะ โอเคครับบ๊ายบายครับ